สวัสดีครับโอ้สวัสดีดำกรีน
สวัสดีครับ
โอ้ดำกรีนนี่ เกาะติดหัวหน้าจรวยตลอดเลยครับ ไม่ไปไหนครับช่วงนี้ พอดีผมผ่านมาเจอพอดีครับ
ผมไม่หน่อยเลย
ผมผ่านมาเจอพอดีเลยนี่ กำลังจะเดินทางไปละหารทรายครับไปดูดินด่วนหน่อย เห็น ดำกรีนพอดีเลยแวะครับ
เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว ไปเที่ยวนี่ก็ถูกนี่ก็ถูก
โอ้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  นี่ เอาสองร้อยมาทำแค่นี้นะ
หมื่นหนึ่งครับ
ฮะ
หมื่นหนึ่ง
โอ้ไม่สมศักดิ์ศรีเลย มันไม่สมศักดิ์ศรีเลยหัวหน้าจร๊ย
เมื่อวานก็หมื่นหนึ่ง
เมื่อวานน่ะ โอ้โห
วันนี้อีกหมื่นหนึ่ง
เสร็จแล้วนะ
เห็นไหม
ฮะ
แล้ว
หมื่นหนึ่งเสร็จแล้วทำไมไม่เอาแคทมา
แล้วแต่เทศบาลมากกว่า
ทำไมไม่เอาแคทมา
นะ
ทำไมไม่เอาแคทมา
เลี้ยง ผู้เหมาครับ
อ๋อผู้รับเหมา เขาเหมาแค่นี้นะ ขุดแค่นี้นะ
หลาย
ฮะ
หลายที่อยู่ครับ
ทำไมมีงานสองร้อยกระบอกเลยนะ
ฮะ
มีงานสองร้อยกระบอกเลยนะ เดี๋ยวเอามาร์คไฟมา ดักด้วย
งานสองร้อย
นั่นแหละ หรือว่าไม่กล้าให้ไปทำด้วย
กล้าทำรถรถเร็วขนาดนั้น
ฮะ
รถมันเร็วไม่กล้าให้ทำหรอก
ทำไมอ่ะ
รถผมมันช้า
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะลดคันเร่งครึ่งคันเร่งพอ ผมลดเร่งแค่ครึ่งเดียวพอน่าจะลดเร่งสุดเลย เนาะ <laughs> ปุ้งกี้นี่น่าจะเท่ากันคันที่ผมเอามาเนาะ
เท่ากันครับ
อันนี้มันปุ้งกี้โคเบบ่
ไม่ ผมสู้นั่นแหละแต่
อู้ใหญ่อยู่นี่ล่ะ
อู้สีใหญ่อะไร
ใหญ่เท่าแคทไหม
โอ้แคทแคทมันใหญ่กว่า
อันนี้ใส่กี่ตักใส่หกล้อ
ตัวนี้นะ
อืม
เจ็ดแปดนู่นเร็ว
เฮ้ย
มือ
ความ
นี่
เมื่อกี้ยังใหญ่เนี่ยใส่เจ็ดแปดมีที่ใส่อยู่บ่
เอา
หืม กี้ใหญ่อยู่ดิ
ยี่แคทมันใหญ่แต่ตูตูมัน มันตื้น
มันตื้น ตัวนี้มันลึกกว่าใช่ไหม
ใช่ตัวนี้มันลึกกว่า
คันนี้ว่าขายเท่าไหร่นะ
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า เครื่องมิซู
ใช่ รีบมาเลยจะได้กินข้าวเลย กินข้าว เทเลอร์ก็ขายครับ
ฮะ
เทเลอร์ก็ขาย
เออ
เทเลอร์แปดแสนห้า
ไปเลยนะ
ก็แย่เลิกบ้าน
โอ้ใช่เนาะ
เป็นอะไรนี่ขึ้นท่าไหนก็ได้ครับ
เดี๋ยวมาดู หัวหน้าจร๊ยครับเอา
แต่ว่าถ้า
sprocket ขึ้นเลย
หาง ถ้าหาง
เอาฝั่งนี้ขึ้นเลย
ถ้าไม่มีหางมันมันจะอันตรายครับ
อ๋อถ้าไม่มีหางมันอันตราย
ในในก็ไม่ ได้ยังครับ ฮะ ลูกดูใส่ซิปติดใส่ซิปใส่กระดง โอ้ใจดูไงน้องงามเลย ลงก็นะ
เออ โชว์หน้ากระนาบเราเลย เอามาดูหัวหน้าจร๊ย ขับเจ้า พี ซี สองร้อยรุ่นสามครับ รถคันนี้จริงๆแล้วเป็นรถ เอ่อของ อาผมครับอยู่สุรินทร์ครับ เรืองแสงซื้อมา โอ้ เอา sprocket เด่นขึ้นเลยไหม แกซื้อมาตั้งนานแล้วนี่เรืองแสงซื้อซื้อมานานแล้ว ซื้อมาเนี่ยโอ้โหแก ดูแลดีมากครับ เกซ่อมถึงครับคนมีตังครับ ดูอะช่วงล่าง ช่วงล่างใหม่หมดเลย roller ใหม่ sprocket ใหม่ล้อนำใหม่โซ่ใหม่ อู้เครื่องก็ใหม่ครับ อู้ ตัวนี้รู้สึกว่าวางเป็นปั๊ม สองร้อยรุ่นห้าครับผู้เสียงเครื่องนิ่มมากเครื่องมิซูครับ อู้แรงอู้ อู้แรงแฮะ อู้ โอ้สีรถเทรลเลอร์กับสีแมคโครนี่ เข้ากันได้ดีมากเลย คันนี้ขายสี่แสนห้าครับ ใครที่สนใจก็มาดูรถได้ครับ บ้านกรวดบุรีรัมย์ครับ พร้อมใช้งานครับวันนี้ รถซ่อมถึงครับเช็คถึง เอา เอา อ๋อขยับล้อ โอ้ อู้อู้ อู้หนักหน้าดูนะนี่ กดแต่ละทีดูแอนเลย ทำไมต้องกดอย่างนั้นอ่ะ ฮะ ทำไมต้องกดอย่างนั้นอ่ะ
หาใหม่
เป็นไร อ๋อ ถ้าไม่กดยกขานี่ไม่ได้ อ๋อตีนช้างเขาเรียกว่าเท้าช้าง ถ้าไม่กดน้ำหนักรถมันจะ
มันกุดข้างหน้า
มันจะกดถึงพื้นเลย ข้างหน้าจะร้อยกดไปอันนั้นแอนเลยอะ
ฮะ
ข้างหน้าแอนเลยอะ อู้ ไม่ธรรมดา
งานตาตัวเอง
เอาหันซ้ายอ่ะ อู้หนักนั่นเลย โอ้ เป๊ะ โอ้ อันนี้ไม่เปิดน้ำต่อ รับงานต่อครับ โอ้มีงานดีแท้น่าจะโดยนี่ มีงานก็แบ่งแบ่ง เอส เค สองร้อยโทนหนึ่งว่างเด้อ
ไปเรื่อยๆไม่รู้ขายยังไงครับ
เออ
รายได้ไม่ดีเท่าขายรถหรอกครับ
ฮะ
รายได้ไม่ดีเท่าขายรถ
โอ้ หัวเราะสุขใจ
เดี๋ยวนี้เทศบาลเขาเอาน้ำมาฉีดครับ
เฮ้ยไม่ได้ต้องเอาไม้กวาดมากวาดให้เขาเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้เบาๆหน่อยวะ โหดแท้
ไปตรงป้ายรุนได้นะ อันนี้เดี๋ยวเทศบาลเขาเอาน้ำมาฉีด ที่ไฟป้ายรุน ครับ
หัวหน้าจรอย
ครับผม
นี่งานหัวหน้าจรอยเป็นคนทำนะหัวหน้าจรอยจะให้เขามาฉีดได้ไง
อ๋อ เทศบาลมาฉีด
หัวหน้าจรอยต้องกวาดให้เรียบร้อยเอาไม้กวาดมากวาดให้เรียบร้อย โอ
ไม่
้
เทศบาลเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาน้ำมาฉีดเอง
นี่ ตายเลย
ฮะ บ่บ่ใจงตุกที่ไหนเถอะน้องเราบอด บอดที่เจียใจงอยู่ไหน
แล้วนี่จะไปทางไหน
ทางนี้สายไฟมันเยอะ
อ๋อ
เลยมันต้องอ้อม
อ้อม
เสียค่าน้ำมันนิดหน่อยแต่ไม่เสียเวลา
ทำไมไม่เอาคันเล็กมา
คันเล็กไปไปแล้วมันงันไม่ขึ้น
ฮะ
มันงันไม่ขึ้น
งัดอะไร
ท่อเม็ด
อ๋อท่อเม็ด โอ้เคยงัดขึ้นหมดท่อเม็ดอ่ะ รอยยี่ยังตึงเลยเนาะ โอ้ หัวหน้าจร๊ยจะเดินทางครับลุยงานต่อครับ หอจกเรื่องเสียง เฮ้ย โอ้ หนักน่าดูเลย อันนี้หนักเท่าแคทไหม
ไม่ครับ
ฮะ ต่างกันเยอะไหมน้ำหนัก
เยอะอยู่
เยอะอยู่บ่
ประมาณ สามตันมั้ง
โอ้ ขนาดนั้นเลยนะ โอ้
แคทของผมมันยี่สิบเอ็ดกว่าไง
นึกว่าต่างกันแค่ประมาณตันเดียว
ตัวนี้มันตัวนี้ตัวนี้มันราวสิบแปดแล้วดูเลย
ขับขับ ขับขับนี่รู้ๆเลยบ่
ดูเลยขึ้นเนินไม่ต้องเชนเกียร์
บ่
แต่แคทนี่ต้องเชน
โอ้
ไอ้หางมันเซ็ต
ไปแล้วครับ โอ้ วิ่งสบายเลย ไป อันนี้ตามเข้าไปป่ะ
ตามไปนิดนึงคลิปจะไม่มีคลิปอยู่
ไป ดำกรีนครับ นี่ครับ มือขวาครับตามตูดไปแล้วไปไหนไปด้วยหัวหน้าจร๊ย ไปเดี๋ยวผมก็ ไปละหานทรายต่อครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ